ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เพิ่มเติมนะครับทุกคนก็คือผมนะครับได้ทำการทำคลิปคร่าวๆไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็คลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงข่าวสารเพิ่มเติมแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มเติมนะครับทุกคนก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างมาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับทุกคนเพื่ออัปเดตเวอร์ชันใหม่ของ สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับมาเริ่มกันที่แคมเปญล่าสุดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญปัจจุบันนะครับเป็นแคมเปญของ แปดร้อย ล้านดาวน์โหลดแคมเปญใช่ไหมครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้รับฟรีไปแล้วทางฝั่งของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็คือเป็นการ์ดไฮไลท์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเราได้รับไปแล้วสำหรับสัปดาห์แรกครับเป็นทางฝั่งของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ และในวันพฤหัสนี้นะครับทุกคนจะเป็นสัปดาห์ที่สองหรือว่า week ที่สองนะครับสิ่งที่เราจะได้รับก็คือนี่ทุกคนเป็นทางฝั่งของมัตไทเดลิกนะครับทุกคนก็คือเป็นไฮไลท์สีเสื้อของแมนยูเช่นเดียวกันกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็คือสัปดาห์แรกเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับผมแล้วก็สัปดาห์ที่สองก็คือเราจะได้รับทันทีสำหรับในส่วนของมัตไทเดลิกนะครับก็คืออัปเดตเกมเสร็จแล้วนะครับเมื่อเกมเปิดเราเข้าเกมนะครับผมจะได้รับทันทีเลยนะครับสำหรับมัตไทเดลิกสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการ์ดไฮไลท์นะครับอันนี้ก็คือการันตีรับฟรีแน่นอนนะครับ และต่อมานะครับทุกคนอย่างที่ทราบมาดีนะครับว่าจะเป็นการอัปเดตเวอร์ชันของ สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับทุกคนก็คือตัวเกมนะครับได้มีการประกาศมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะเป็นการอัปเดตเพิ่มไซส์นิดนึงนะครับทุกคนหรือว่าเป็นการอัปเดตเวอร์ชันของ สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็มีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก็คือปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าของวันพฤหัสนะครับจะเปิดอีกทีประมาณ สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับอันนี้ก็เหมือนแบบว่าปิดปกตินะครับทุกคนแต่ว่าอาจจะมีการเลื่อนนะครับทุกคนอาจจะไวกว่านั้นหรือเร็วกว่านั้นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะมีการอัปเดตมากน้อยแค่ไหนนะครับ และก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับรายละเอียดของการอัปเดตนะครับทุกคนมีอะไรกันบ้างนะครับก็คืออย่างที่ทราบดีนะครับว่าเป็นการประกาศนะครับทุกคนก็คือเป็นวันพฤหัสนี้นะครับวันพฤหัสที่สิบเดือนสิบ สองพันยี่สิบสี่นะครับก็คือวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับสำหรับการอัปเดต สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมอย่างแรกก็เหมือนเดิมทุกคนเราต้องอัปเดตตัวเกมนะครับทุกคนหรือว่าอัปเดตตัวแอปนะครับไม่ว่าจะเป็น Android iOS นะครับทุกคนหรือว่า iPhone นะครับ App Store Play Store นะครับอันนี้ก็คือเราต้องอัปเดตตัวเกมแล้วก็อัปเดตตัวแอปกันด้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือพื้นที่โทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าเป็นการอัปเดตไซส์นะครับทุกคนก็จะใช้ประมาณปีอาราวนะครับทุกคน สองร้อยถึงสามร้อย เมกะไบต์นะครับ ก็ใช้พื้นที่เพิ่มเติมไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ เป็นแค่การอัปเดตเวอร์ชันเท่านั้นนะครับ ก็เตรียมพื้นที่กันด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อเกมเปิดมานะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปใช้เวลานั่งลบตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็เตรียมพื้นที่ไว้เลยแล้วกันนะครับ ทุกคนที่ดูอยู่นะครับเหลือพื้นที่โทรศัพท์มือถือเท่าไหร่กันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ และต่อมาที่มีการประกาศเพิ่มเติมก็คือผมได้ทำการอัปเดตไปแล้วก่อนหน้านี้คร่าวๆนะครับก็คือเป็นการแจกฟรี item chance deal นะทุกคนหรือว่าการลุ้นตำนานฟรีหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้นะครับทุกคนเป็นการลุ้นนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการลุ้นนะครับ ทุกคนยังไม่การันตีว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันเป็นการลุ้นฟรีหรือว่าสุ่มฟรีนั่นเองนะครับคนก็คือนี่นะผมเป็นฟรี chance deal นะครับผมสำหรับ Gift from Admin นะครับทุกคนเราเป็นของขวัญจากแอดมินนะครับเป็นการลุ้นตำนานฟรีหนึ่งครั้งนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าตำนานที่พูดถึงหรือว่าตำนานที่ลุ้นฟรีนะครับจะเป็นคิวของตำนานคนไหนก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับคนนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้แล้วกันนะครับว่ามีของรางวัลอะไรกันบ้างนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รวมถึง mission นะครับทุกคนว่าจะเป็น skill up นะครับทุกคน match pass นะครับผมแล้วก็แคมเปญ objective นะครับอันนี้ก็ยังร่วมสนุกได้อยู่เหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงเนียทุกคนแพ็คของเป๊ปกวาดิโอลาแพ็คของดาบิดบิยานะครับแล้วก็มีวินิเจอาอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปแลกเข้าไปจัดกันได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังอยู่กับเรายาวๆเหมือนเดิมเลยนะครับ และในส่วนของการนักเตะต่างๆเราแพ็คนักเตะต่างๆนะครับผมมีทำการคาดการณ์ไปคร่าวๆแล้วนะครับก็สามารถไปย้อนดูได้ในช่องได้เลยนะครับสำหรับการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ทำการเด็ดให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับข่าวสารหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เน้นย้ำที่ในส่วนของ Match Pass นะครับทุกคนสำหรับ Match Pass นะครับก็คือหมดอายุภายในคืนนี้นะครับใครที่ยังเคลียร์ไม่ครบหรือว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ก็เข้าไปปลดล็อกกันได้เลยนะครับว่าจะเป็นในโหมด Value นะครับก็คือเป็น Kingsley Coman นะครับผมแล้วก็โหมดของ Premium นะครับเป็น Lucas Paqueta นะครับแล้วก็รายละเอียดของรางวัลเพิ่มเติมก็ตามที่ทุกคนเห็นกันอยู่เลยนะครับสำหรับการแจกฟรีในส่วนของ Match Pass นะครับ อันนี้ก็คือหมดอายุเช่นกันสำหรับในคืนนี้นะครับในส่วนของ Match Pass นะครับผมแล้วก็อาจจะมีการ Reset Ranking ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะอ่า reset แล้วก็มีให้รางวัลเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับสำหรับ Division หรือ Ranking นะครับแล้วก็ในส่วนของ Daily Game ตรงนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปยิงจุดโทษกันด้วยแล้วกันนะครับผมย้ำเสมอว่าทุกคนนะครับอย่าลืมเข้าไปยิงจุดโทษให้ครบทุกวันนะครับถึงแม้ว่าเราจะยิงเข้าหรือไม่เข้าก็ตามนะครับ ทุกคนมันไม่มีปัญหาเลยผมเพียงแค่เข้าไปยิงให้ครบทุกวันนะครับสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับจนถึงแลบต่อไปนะครับเพราะว่าของรางวัลมันเหลือเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ รอแจกทุกคนอยู่นะครับสำหรับของรางวัลในส่วนของ Daily Game นะครับก็อย่าลืมเข้าไปยิงจุดโทษกันด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลข่าวสารคร่าวๆนะครับ ทุกคนที่ผมทำการอัปเดตเพิ่มเติมและก็เน้นย้ำให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะได้รับไอเทม change deal การเปิดฟรีตำนานครับผมแล้วก็ได้รับมัดไทยลีกอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการการันตีรับฟรีอยู่แล้วหลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับ ก่อนในส่วนรายละเอียดการปิดอัปเดตก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าของวันพฤหัสนะครับจะเปิดอีกทีก็คือประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับทุกคนหรือว่าบ่ายสามไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับ ทุกคนถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกตินะครับก็ปิดท้ายครับผมเน้นย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพื้นที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเป็นการอัปเดตไซส์ของตัวเกมนะครับคือเป็นการอัปเดตเวอร์ชันของอ่าจาก สี่จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับทุกคนกลายเป็น สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็มีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมตามที่ผมไล่เรียงไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับสงสัยตรงไหนกันบ้าง หรืออยากสอบถามอะไรตรงไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าผมมีเวลานะครับผมผมเองก็จะไปไล่ตอบให้แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ถ้ามีการถามแบบข้อมูลเดียวกันซ้ำๆนะครับ ผมก็จะทำการทำคลิปมาอธิบายแล้วก็มาตอบคำถามให้อีกทีแล้วกันนะครับ ตามการอัปเดตให้ประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะทุกคนกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเลยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใครสงสัยตรงไหนหรืออยากทราบตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์ตั้งคำถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Brings it forward.